มือเอามือ
น้องไม้กินไหม
ผมไม่กินผมกินไม่เป็นครับ
กินไหมน้องรักกินไหม
ไม่รู้จะเอามาทำไม เอามือ วนเวียนไปอยู่อย่างนั้น เมื่อไรก็ส่งมาหา มาสายนั่งยิ้มก็จากไปมันไว้คิดถึงแต่เขาเพราะไอเราไม่อยากจะเหงา
เป็นกับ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 เพครับเป็นกับเพลงเก้าขาแต่ผมมาชอบเก้าหน้า ที่คอยห่วงใยเธออยู่เสมอ แต่ไม่ชอบไม่ชอบ
เฮ้ยเลิกกิน สวัสดีข้อมือข้อมือ สวัสดีสวัสดี ข้อมือข้อมือ สวัสดี ข้อมือข้อมือ ลง นี่ เดี๋ยวนี้ เยอะ ข้อมือ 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 ต้องทาง โอ้ย ข้อมือ โดด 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 มันสงสัยมันน่าจะไม่เข้าใจแล้วลูกโดด มันไม่เข้าใจ เพราะมันไม่เคยได้ยินใช่ไหม โดดได้โดดได้โดดนี่ โอ้ โคตรแม่น อร่อยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับพี่ลำก้านะครับในช่องสามต้นทีวี วันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาเพื่อนๆไปหาผลไม้กินครับที่พรหมคีรีบ้านแม่ทำไม่เท่าพี่ใกล้ครับไปหาผลไม้กินกันเอ้ยอย่างแรกก็คือแก้วมังกรไปหากันครับ ว้าวเพื่อนๆอุ้ย เพื่อนๆดูสิเต็มไปหมดเลย เก็บเลย เรียบร้อย ตอนนี้ได้มาแล้วครับ
สวัสดี
มีแขกรับเชิญมาแล้วครับก็คือ น้องต้นไม้แล้วก็
แม่แหวนค่ะ
แม่แหวนครับ
เดี๋ยวแม่แหวนจะมาปอกแก้วมังกรนะคะ ให้ เด็กๆกินกัน อันนี้วันนี้เก็บมาพอกินพอ ต้นมันก็จะอยู่ที่หลังบ้านของแม่เฒ่านะคะ ใช้มีด เด็กๆใช้มีดไม่ได้เนาะ
จูมาเร็วจูจู
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่แหวนจะช่วย
จู
ว้าว
น่ากินมากเลยครับ
ทัวมาเร็วเจ้าทัว
สดๆ ปลอดสาร
พริก
น้องต้นไม้ เอาไหมลูก
ไม่เอาครับกินวันนั้นกินไม่หมด
ต้นไม้ครับ ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้นี่ก็ <laughs> เป็นนะ น้องไม้กินไหม
ผมไม่กินผมกินไม่เป็นครับ
ไม่อร่อยเหรอ นี่ดู
ผมกินเป็นแต่กินได้แค่นิดนึง
อร่อยดีค่ะ แก้วมังกรมันไม่ได้หวานเกินไปเนาะ
ตอนนั้นน้องรักเห็นจิ้งจกมันอยู่ที่สว่างใช่ไหมแล้วตัวมันสว่าง
ลองดูไหมน้องไม้
ตอนมาดูอีกวันตัวมันดำเลย มันขอกินให้หมดครับ
ช่วงนี้ราคามันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่อะค่ะ เขาขาย ผลหนึ่ง5 บาท 10 บาทเนาะ อร่อยดีค่ะ
รักกันไหม กินไหมน้องรักกินไหม
เอามาทำไมไม่รู้
กินไหม
กินอะไร
แก้วมังกร
ยุงเยอะอะวะเท่า เข้าจมูกแล้วเนี่ย พระเราจุดไฟหน่อยยุงเยอะ ยุงเต็มหัวหมดแล้วเนี่ยเหงื่อไหลหมดแล้ว อ้าว
มาต่อด้วยทุ
ทุเรียนไอ้เรากินไหม
กินไหมน้องไหม ของสัตว์ก็จะ ลูกใหญ่เลย
นี่ค่ะโชว์เพื่อนๆนิดนึง เนื้อ เมล็ด แห้ง เนื้อหวาน กรอบ นุ่ม อร่อย เราก็กินด้วยนะ
ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับพี่ก้ากับแม่แหวนเนี่ยมา เก็บผลไม้กินกัน อร่อยมากเลยครับวันหลังเนี่ยถ้าพี่ก้าว่างเนี่ยพี่ก้าจะพาไปเก็บของกินมาทำอาหารครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์
นะครับผมมีอะไรจะมาบอกสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ยินนะ
กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับบ๊ายบาย
นั่นคือ